ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 65 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอูเหวย ในหัวข้อเริ่มลงมือที่คุณธรรมล้ำลึก ไม่ว่าจะทำสิ่งใดล้วนประหยัดแรง แต่ได้ผลมาก จากประโยคที่ว่ารู้กฎเกณฑ์แบบนี้เป็นคุณธรรมล้ำลึก คำว่าล้ำลึกหมายถึงฟ้า เป็นตัวแทนของความล้ำเลิศ ประโยคนี้หมายความว่า ราชาสามารถเข้าใจวิธีกำหนดความปลอดภัยและอันตรายทั้งสองประเภท อันได้แก่ใช้ความหลักแหลมปกครองกับไม่ใช้ความหลักแหลมปกครอง จากนั้นเลือกสิ่งที่ดีไปปฏิบัติ ซึ่งมีคุณธรรมเดียวกับฟ้า ดังนั้นจึงกล่าวว่า รู้กฎเกณฑ์แบบนี้เป็นคุณธรรมล้ำลึก คุณธรรมล้ำลึกคือแก่นของคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ทั้งยังเป็นประเด็นสำคัญของบทนี้ ในชีวิตคนเรา แม้ชื่อเสียง ผลประโยชน์ และทรัพย์สินเงินทองจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ล้วนไม่จำเป็นต่อชีวิต สิ่งที่ชีวิตขาดมิได้คือความสงบสุขและปรองดอง ความสงบสุขคือของขวัญที่ดีที่สุดของชีวิตคนเรา ความปรองดองคือสภาวะที่ดีที่สุดของชีวิต แต่ทั้งสองสิ่งนี้ล้วนต้องมีคุณธรรมล้ำลึกมาค้ำจุน เมื่อลงมือที่คุณธรรมล้ำลึกแล้ว ทำสิ่งใดล้วนแต่ได้ผลคุ้มค่า ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 51 กล่าวว่า ให้กำเนิดโดยไม่ถือครอง ช่วยเหลือโดยไม่ถือเป็นความชอบ ให้ผลโดยไม่ครอบงำ เรียกว่าคุณธรรมล้ำลึก เต่าที่ยิ่งใหญ่ให้กำเนิดสรรพสิ่ง แต่ลืมผลงานที่ได้ให้กำเนิด ไม่เคยรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นของตน เต้าเต๋อหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง เพียงแต่เป็นผู้ให้อย่างเงียบๆ ไม่เคยรู้สึกว่าลำบากหรือมีผลงานสูงส่ง เต่าที่ยิ่งใหญ่คือมูลรากของสรรพสิ่ง แต่ไม่ไปบังคับและควบคุม เพียงแต่ให้พื้นที่ เวลา และทิศทาง อนุญาตให้ทุกชีวิตเลือกเส้นทางในอนาคต ให้บุปผาแห่งชีวิตเบ่งบาน ต้องมีความสามารถและจิตใจเช่นนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นคุณธรรมล้ำลึก คำว่า ล้ำลึก ตัวอักษรจีนอ่านว่า เสวียน ที่เขียนด้วยอักษรกระดองเต่าซึ่งเป็นอักษรจีนโบราณ เป็นรูปเส้นด้ายที่ละเอียดเล็กและยาว มองดูแทบไม่เห็น แต่กลับดำรงอยู่จริง สื่อความหมายว่าอัศจรรย์ ดังนั้น คุณธรรมล้ำลึกจึงเป็นความปรองดองที่แฝงเร้นอยู่ภายในของส่วนทั้งหมด และเต๋าที่เจริญรอยตามธรรมชาติ การฝึกฝนคุณธรรมล้ำลึกมิใช่เพื่อแสดงออกว่าสูงส่งกว่าผู้อื่น แต่เพื่อรักษาความสงบไว้ที่จิตภายใน กล่าวคือ มีความสามารถในการทำงานให้ดี แต่ไม่โอ้อวดความสามารถของตน มีความรักและเมตตาแผ่ไปทั่วหล้า แต่ไม่เรียกร้องการตอบแทน มีสติปัญญาให้ส่วนทั้งหมดปรองดอง แต่ไม่โอ้อวดผลงาน จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 18 มิถุนายน 2566 เผยแพร่วันที่ 1960